อ่า ใครเยอะกว่าวะมันเยอะกว่าเราเยอะกว่านะ
มันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มันเยอะกว่าสองตัวเสมอ
เราเคยลงวอลเยอะกว่ามันได้เหรอวะเพื่อน
เหี้ยตีปั้นไหนเหี้ยเบื่อว่ะ
เออมันเคยน้อยกว่าเราเลย
พอกันได้ลงปะพอกันได้ลูกละลงด้วย
เหี้ยไม่ค่อยได้
เนี่ยกูคนเดียวมันแม่งตีปั้นกูจะตาย
เฮียเลือด27.9เองเหรอพี่แปง
เออนั่นแหละ
13
อ๋อเลือดตัวยากิต้อง30,000นะ
ไม่ถึงหรอก
27มันยังไม่นี่ไง
ใครเล่นหมัดอ่ะ
พี่โป้เล่น กูยิงนินไอ้เหี้ยนั่นดอกแรกนั่นไงถอนไอ้สัตว์
ไม่มีทวน
ไม่มีทวนเหรอ
เออนินไม่มี
เออไม่มีตัวก็แจ๋วดิ
เออไม่มีทวนแต่มันมีดาบ
ไม่เป็นไรเหี้ยทวนน่ารำคาญกูอีกสัส
มีวันไหนที่มันจะไม่มีพินปะ
โอ้โหเหี้ย เฮ้ยมีแม่ยูจินด้วย
สวยบอสสวยบอสโอ้โห
โยช่วยโย
60,000กูไม่ได้ใช้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่มันมีเมยูตัวเจ็บด้วย
อุ้ยเหี้ยหมัดเหี้ยนี่ก็ตามแต่กูอ่ะแม่งโคตรซิแม่ง
ไอ้กินชื่ออะไรอ่ะ
แกยุ่งแล้วโอ้โหเฮีย
เฮ้ย กูสักแก้ไอ้สัตว์เออ
ยิงโดนมา
โดยโพยิงโรลี
โหยิงพร้อมกันเลยกูกับปอยิงอยู่
สวย
โอ้โหมันมีพินอยู่ในนั้นไอ้เหี้ย
ใครเล่นบัววะ
กูไง
อ๋อโป้เล่นหมัดเหรอ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงแย่งกันพิษกูเกิน
กูไม่ได้ตีเลยเหี้ยเซ็ตตูมันไล่ล็อกแต่กูอ่ะ
อ๋อ
อืม
แม่ง
เบาไป เบาไป กิม เออ โอ้โหถอนไอ้เหี้ย
เอื้อกูตาย
ยิงทำไมวะ
เอ้ยกูจะเก็บหมัด
โอ้โห
กูยิงไอ้เหี้ยเซตโตนู่น
มันหมูไง
กูกินเซตโตให้อยู่เมื่อกี้
แม่เซตการเล่นกับนินไม่ไหวเลยว่ะ
เหี้ยฟาติมะแม่ง กูไม่น่าไปเรียกชื่อมันเลยไอ้เหี้ย
ต้องไปกูท้อนอย่างเดียวเลยวะไอ้เหี้ย
แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันหมดเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
ตายห่าไอ้เหี้ย บอสแก้แล้วหนึ่งดอกที่เหลือ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไม่ไหวว่ะเสียงสะท้อนไปดีกว่า
เออถอนละ
ได้ปะล่ะปล่อยเลย
ไป
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยอุตส่าห์ไปหนึ่งปอไปหนึ่งแล้วเหลืออีกสองเร็ว
โอ้
เหี้ย
เร็วช่วยกูช่วยกูแบง
แปลงเหี้ยอะไรกูล้มก่อนมึงอีกอะกูสุ่มแก้ให้สุ่มแก้ใครไปไม่รู้เมื่อกี้
นี่กูฆ่าไม่ได้เลยเนี่ยกูสกอร์05
เหี้ย
มันแก้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใช่ไหม
เปลี่ยนไม่ได้
เหี้ยพินมาสามตัวไอ้สัตว์นั่นไง
เอา
เหี้ย
06แล้วสกอร์กู
กูไม่ทอนนะแต่เหี้ยดี้ฆ่ากูไอ้สัตว์
07แล้วเหี้ย
เปลี่ยนเป็นเซนหลบดีกว่าวะอยากวัดกันนิน
วิ่งตามมาดิไอ้ควาย
กูเบื่อมากเลยไม่พลิกก็กอดแตกไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ย เออกูตายเออยัดแม่08สกอร์กู
เฮ้ย
อืมอืม
ป่วย
ตั้งใจเล่นดี
ไอ้เหี้ยมันเล่นไม่ได้
เฮียเอ้ยเดินหมออยู่ไอ้สัตว์
โอ้โห กวาง
เชื่อมันแม่งมืดหน้ามัวดินมากเลยว่ะเฮียสัตว์
กูพิษมันก็ลุมแก้แล้วมันก็เอาหมัดมาล็อกแต่กูอ่ะกูบอกเลย
มืดฟ้ามัวดิน
ยิงเซตโตอยู่
จะตกหมัดกระป๋อง
ช้าไปวะ ตายก่อน
เฮียพินมาสองตัว เกิดหมอ
แดงหมด
หมัดที่ไม่ใช่หมัดหมัดได้ที่คำได้แค่ล็อก
เออมันทำได้แค่ล็อกนั่นแหละไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้
หมัดสวัสดสวัสด
มาแล้วพินไอ้เหี้ย ปอไม้แรกกูไม้สองสวยกูยิงหลบหลีกตัด
เออเอาแก้เข้าไปไอ้เหี้ย
เออติดโล่ตลอดเวลา
โอ้โห
เฮ้ยเอาโป๊กเอามาเอาโป๊กก่อน
กูยิงโดนแต่ไม่ตายเฮียเบาเกิน
โอ้โหไปยิงนินไปโดนพินห้องใจ
กูแก้ให้ไว้แจ็คเอา40,000ไอ้สัตว์โดนไป40,000ไปเหมือนกัน88,000ไอ้เหี้ย
ป๊าบ ป๊าบ
พี่โป้ล็อกหัวไอ้เหี้ยกิมตายแล้ว กูไปไม่ได้ว่ะถ้ากูไปแม่งเซตโต้แม่งจะพุ่งเข้ามาเหี้ย
เนี่ยปฏิมากดเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยจริงซะด้วยเหี้ยเอ้ยก็รู้ทั้งรู้ไอ้สัตว์
พอแตกแล้วโบ้
แต่ต้องไปเหี้ย
ทิพ
โอ
เออ
หาย
้ใครซ้ำกูวะ
ไม่มีใครซ้ำไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูถอยแล้วถ้ากูออกแล้ว
มาดิ
ไม่น่าเดินผ่านมึงเลย
กูยิงอยู่ ล่วงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
ติดพัดเถลิง
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแม่งยิงมันไม่เข้าไอ้สัตว์
เฮ้ยโพตายสี่ตัวเองเหรอนี่
เออกูตายอีกแล้ว
ก็มัน มีขี้ข้ารอซับอยู่ไง
โอ้
กูยิงอยู่แจ็ค
ไอ้ปู ตีอยู่สวย
ไอ้ควยอะไรอ่ะหมัดกระป๋อง แจ็ค ตอนนี้
ยิงสกิลอยู่ก่อแตกก่อแตก
นี่อ่ะ
<laughs>
สวยเทพ
ไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้เหี้ยยืนเฉยๆกำลังวิ่งหมออยู่
เหี้ยกูโดนมันเก็บคอมโบในไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยโหดีมาช้าไปหน่อยหนึ่งไอ้สัตว์
มันไปเกิดนอกหมดเลย
มันยืนเก็บโบกูอย่างสบายใจเลยเมื่อกี้เนี่ยเหี้ย
จริงๆกูจะปล่อยมึงทิ้งได้ด้วยซ้ำให้กูจะไปแล้วกูขี้เกียจวิ่งช่วยคนอื่นแล้วไอ้เหี้ย กูจะทำสกอร์กูละ
แม่ทำมา
ยิงแล้ว
ไอ้สัตว์กูแตก
ตีก็ไม่โดน
เมจินแม่งหลงฝูงจัดไอ้เหี้ย เฮ้ยกูยิงมันหลบหลีก 2 ทีแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิดแม่เลย
เฮ้ยกูโดนเมจินฆ่าตีบวก12ไอ้เหี้ย หลงฝูงจัดไอ้เหี้ยมาถึงกูเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งมดงานก็ยังตีปั้นอยู่นะไอ้สัตว์
โอ้โหติดตำลึง
โอ้โห หันกว่าแม่งเตะกูปิ่มเลยเลือดมันนิดนึงไอ้สัตว์ เหี้ยกูจะแก้มึงไม่ได้วะดิมันนัวกันไปหมด
โอ้โห หมัดมันไปเตะ
เรียบ
ไม่ได้ตีครับแค่ล็อกเฉยๆครับผมยังไม่ได้ตีเลยครับ
อ๋อ
เรียบ
ผม
แล้วใครยิงงั้นใครยิง เยมีไม่ยากหรอกใครเออเมื่อกี้
เหี้ยโดนเฉยไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้พวกมึงเงียบกันทำไมอ่ะตีจุกปากเหรอ
อืม แล้วจะยิงทำไม
ไอ้เหี้ยมันเกิดช้าชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่
เนี่ย
เกิดหมอหน่อยดิเกิดหมอหน่อยเกิดหมอหน่อย
ง เล่นธนูเนี่ยไอ้เหี้ย
พินมาเรียบร้อยหนึ่งคน
อืม
กูหลบหลีบแล้วหนึ่งดอกไอ้สัตว์
เรียบร้อยสองคน
กูตีช็อตเมื่อกี้โล่ไม่ขึ้นนะ บอสแก้ให้หนึ่งดอก
แก้ไม่ได้กูดู12
โอ้โหกูยิงฮันหลบหลีกไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ
เหี้ย
ติดพิษตายครับ
โอ้กูตีมันตายแล้วไอ้เหี้ยมันฟันกูฉับเดียวคุยอะไรก็น่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ยนินจาเนี่ย
โอ้โหเหี้ย
เออเปิดจริง
อีกระบี่มันขึ้นรอดชีวิตเราเมื่อกี้
อะไรอ่ะอะไรอ่ะฮะ
อืมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย เหี่ยว
อืมครับ กว่าแต่
โอ้สะท้อนไม่สัตว์
ฟาติมะ กว่าแต่
โอ้50,000กูไม่ได้สำแดงเลทดิ
ดาบนี่ถ้าสมมติไม่ตีหมออ่ะก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
ปกติ
ไอ้เหี้ยหัวเหี่ยวแม่งเอ้ยใครวะไอ้เม่นอ่ะ เฮ้ยกูติดบวก12ไอ้เหี้ยโอ้
เกิดบ้านหน่อยดิ
โอ้โหไอ้สัตว์โคตรแรง
เดี๋ยวกูต้องสะท้อนมันแน่เลยบอส
ไอ้เหี้ยว่าแล้วทำไมตายอัตราหมด
กูรู้เลยใครเล่นหมอบูกูรู้เลยอีดอกนั่นแน่นอน
เดี๋ยวนะ จะเธอเท่าเหรอ
เออ
อ๋อ รู้ไง
เฮ้อไอ้เหี้ย
ไอ้บอสบอส เออ
มัน
มาอีกทีแล้ว
กล้าเข้าใกล้กูได้เลยวะ
ดาบมา 30,000 ไปเหี้ยกระเทยเท่าไอ้สัตว์
โอ้
แน่เดี๋ยวเขาก็ฟ้องมึงหรอกไอ้ควาย
อ้าวเหรอโทษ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  โทษโทษโทษทีโทษทีลืมไปไหนลืม
อ๋อ
ขอโทษได้ขอโทษได้ปะขอโทษได้ปะล่ะ
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวใส่เพลงอีกอะไอ้สัตว์
ขอโทษขอโทษได้ปะ
ได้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 
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ปอไอ้ซอส ไอ้เหี้ยทำเนียนคุยนะยิงพินไอ้เหี้ย
อะไรอุ้ย4+2เลย ป่วยลืมปิดวิทยุอัตโนมัติเลยเฮียเอ้ยแม่ง จะยิงเคยเท่า
นั่นไง
ไป
ไม่หลบมัน
ชิบหายละ
โลไอ้เหี้ย
บอสมา
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่
พี่โป้แก้โอ้โห
ปฏิมาก่อน บอส
โอ้โห
เออ
เหี้ยดี้กูตายว่ะโทษที เหี้ยแม่งเพื่อนดี้อุตส่าห์ช่วยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกด
เป็นหมอแล้ว
ยิงกูแบบ หนึ่งนัดโดนหนึ่งนัดโดนเลยไอ้เหี้ย
เอาธรรมดา โอ้โหหมดเหี้ยหมด
มันเป็นตีหมอเราอยู่บอส
ถอนไปสัตว์
โอ้โหสะท้อนใส่กูออกไซด์
ช่วยเดี๋ยวตีปั้นที่สงสารแม่งไหวเหี้ย
หนีเหี้ยอะไรมาสัตว์
โอ้โหกูยิงมันหลบหลีกอีกแล้วเหี้ยธนูตาเขเหี้ยแม่
ไปหลังหักน้องพีช
สัตว์ ได้หมอในบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูยิงไปแล้วปานครบๆแต่หลบหลีก ยิงไปอีกที ไป
เฮียกูไม่ยิงนะบอสไปละ
จะร่วง
ยายา
น้องพีชน้องพีชรีบมาหาพี่เหรอตายไปดิมัมไหม
ขมำเหรอระวังขมำ
เอามัมไปดิ
ขมำมาเลยขมำเลยขมำมาดิ โหโลขึ้นในสัตว์
โอ้อะ
ไปแบบหมดดงเลยอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่น่าหันกลับไปยิงเลยวะ
ท่านแน่ ฮันเน่
พี่เดี่ยวเงียบๆนะวันนี้
จะส่งความรักไปให้ใคร เออไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ได้ลงวอเดี๋ยวหลับ <laughs> เดี๋ยวหลับในวอ
ง่วงนอนจัดเลยไม่มีอะไรให้ทำไอ้เหี้ย
ถึงกับหลับเลยเหรอ อืมเดี๋ยว
กูยิงแมวจีนหลบหลีกรัวๆเลยเฮีย
ว้าวแกให้
ไอสัตว์แทงกูแม่นยัง
จะมาอีกได้สักกี่วันเนี่ยแมยูจินเนี่ย
ก็วันนี้วันเดียวเลย
อ๋อไปด้วยหนึ่งตัว
สัตว์มาปาดกูโดนเสย
โอ้49
โอ้ยเฮียแม่งมาเก็บโบใครมาวะไอสัตว์ พี่โป้ finish เลยผมมาแล้วพี่ชาย ผมแก้แล้วพี่ชาย
กูไม่ขัง
ไอ้เหี้ยหันมาไหน
ดาบดาบฮัลโหล เอื้อถอน
ไม่ค่อยถอนเลย อีเม่ไม่ค่อยถอนเลยว่ะ วิ่งไปตีอย่างเดียว
ดีเพชร
เนี่ย
ดีเพชร
มึงไม่ยิงแม่นเหมือนบันเลยว่ะปอยเฮีย
คุยเอ้ยมึงไม่ใช่
ไอ้เหี้ยหมอแม่งเกิดตรงกลางแม่งเป็นดงเลยสัตว์นี่ ตายซะไอสัตว์
โอ้โหบวก12อือหือโอ้ ปานครบติดบวก12เย็ดแม่เลย
I'm drunk in the back of the car.
โอ้โห โอ้โห
ขอร้องละแมวจิน
จัมโบ้โอ้โหเฮไอสัตว์
เฮ้ยลงไปขีดเส้นใต้แล้วยัดแม่
โอ้โหปลาเต็มอย่างงี้กูตายสี่เหี้ย
โดน
โอ้
โดน
หวย
โดน
เสร็จ
เออ60,000ก็ไม่ได้ใช้ไอสัตว์มาโดนตอนกูตายหนุ่นนี่
โอ้โห สุดยอด
บอสระดับ
เฮ้ย
ไอ้เฮียอะไรเฮียนี่ไม่กล้าวัดกับกูเลย ห้องให้มาห้องมึงไอ้เฮีย
29,000กูไม่ตายไอสัตว์เบาไป โอ้โห
I'm drunk in the back of the car.
แย่กูมาจากไหน
ไอ้แจ็ค มันก็